สวัสดีครับทุกๆท่าน ขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับผม ต้องบอกว่าภายหลังจากที่สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ประกาศชื่อทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทย ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์และประเทศโปแลนด์ ปรากฏว่าก็มีแฟนๆทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวเวียดนามครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยถึงรายชื่อของทัพนักกีฬาสาวไทย บางคนก็พิมพ์ไปถามแอดเลยครับ ว่าทำไมรายชื่อสาวเวียดนามเมื่อไหร่จะประกาศมาสักทีอืมผมอยากจะบอกว่าเวียดนามไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันนี้นะครับ บางคนก็บอกว่าไม่มีอะไรโดดเด่นสำหรับทีมชุดนี้ครับ ไม่มีใครสู้เวียดนามได้อยู่แล้วครับผม อย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์กันแบบเต็มๆเลยครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามที่พูดถึงภายหลังประกาศรายชื่อของสาวไทยที่ร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกครับ คอมเมนต์แรกบอกว่า วัชริยาสุดยอดมาก เอ็ม บี ตัวน้อยในเอเชีย ยู ยี่สิบสาม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันยังไม่เห็นเด็กคนไหนที่โดดเด่นเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคิดถึงประเทศไทย Next Generation ของพวกเขาคือทิชกรและวัชริยา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าลิโบโลณัฐพรก็เล่นได้ดีมาก เอ็ม บี ดีๆ ไทยเนี่ยมีไม่ขาดสายเลย ใช่เลยครับผม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเจรัตพรเนี่ยก็เหมาะสมกับตำแหน่ง เอ็ม บี นะ ขอบคุณมากๆครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านี่ว่าก็ไม่แปลกนะ ถ้าจะเอาทิชกรไป เพราะอายุยังน้อยต้องให้สัมผัสกับเกมนานาชาติให้เยอะขึ้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการพัฒนาเด็กมันต้องเป็นสิ่งที่ควบคู่กันไป อันนี้สุดยอดที่สุดครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าปลูกต้นไม้นะ ยังไม่ทันเห็นผลเลย แล้วก็ตัดมันทิ้งแล้วเลย จะบอกอะไรครับแฟนเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าส่วนสูงของเวียดนามนะ ดีกว่าไทยเยอะ ถ้าฝึกดีๆ ตั้งใจดีๆ มันจะดีมากกว่านี้อีก ครับ ผมรออยู่นะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทำไมทัชออนถึงลดอายุลงเรื่อยๆ ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แฟนเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าประเทศไทยแก่กว่า และพวกเขาเนี่ยมีประสบการณ์มาหลายสิบปี ดังนั้นพวกเขาถึงแข็งแกร่งกว่าเวียดนามแน่นอน อันนี้ใช่ที่สุดครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ารายชื่อของนักกีฬาเวียดนามอยู่ไหนครับแอด ไม่ครับ นักกีฬาเวียดนามไม่ได้แข่งขันรายการนี้นะครับ เข้าใจผิดแล้วครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ารายชื่อนี้มันคือทีมเก่าทั้งหมด ไม่ใช่นะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดนามพวกเราเนี่ยก็ฝันที่จะชนะและได้แชมป์นี้ เอาอย่างนั้นเลยครับ ขอให้เข้าร่วมก่อนนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าณัฐนิชาเนี่ยจะหลบหลังเงาของพรพรรณอีกแล้ว เหมือนพี่พรพรรณตอนที่เป็นนุสราแข่งเลย กีฬาก็ต้องเกิดจากการเรียนรู้และฝึกฝนไม่ใช่เลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหวังว่าตัวแทนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะทำได้ดีในทัวร์นาเมนต์นี้ ใช่เลยครับ รอดูได้เลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดนามพวกเราเนี่ยจะมีส่วนร่วมไหมตอนนี้ยังไม่มีปีนี้ยังไม่มีนะครับ รอปีต่อไปเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าประเทศไทยมักจะมีนักกีฬาที่ยอดเยี่ยมที่แต่ละทัวร์นาเมนต์สามารถเรียกผู้เล่นที่แตกต่างกันได้ อันนี้ถูกต้องที่สุดครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่เวียดนามจะประกาศทีม เขาบอกยังไงครับ เวียดนามไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันนี้ครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเมื่อไหร่วอลเลย์บอลหญิงเวียดนามจะมาร่วมทีมที่นี่มีแมตช์เยอะมากทุกปี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโค้ชไทยทั้งชุดเนี่ยที่เขาเลือกผู้เล่นเข้ามาอาจเป็นเพราะว่าพวกเขาต้องการฝึกนักกีฬารุ่นใหม่ให้มากกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมทำไมนะไม่มีทีมเวียดนาม ฉันเห็นแต่ประเทศไทยก็ถูกต้องแล้วนี่ครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหวังว่าสักวันหนึ่งเวียดนามของเราจะเข้าร่วมการแข่งขันแทนเกาหลีใต้ เอาตามนั้นเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันไม่รู้ว่าฉันจะเห็นเวียดนามในรายการนี้เมื่อไร รอดูไปเรื่อยๆนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าประเทศไทยพวกเขาตอนนี้เหมือนอยู่บนเรือสำเภาเลย พวกเขาเนี่ยไปได้ไกล ถูกต้องที่สุดครับ และคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่าไม่มีอะไรโดดเด่นตามนั้นครับเวียดนาม ก็จบไปแล้วครับสำหรับคอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามครับ ภายหลังจากที่มีการประกาศชื่อผู้เล่นนักตบสาวไทยที่จะเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะถึงอันใกล้นี้แล้วครับ ซึ่งทีมสาวไทยของเราจะลงตบในนัดแรกในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ พบกับตุรกีเวลา สิบแปดนาฬิกาครับ นัดที่สองในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนเวลาตีหนึ่งครึ่งครับ ไทยของเราพบกับโปแลนด์ครับ นัดที่สามครับ วันเดียวกันครับ ยี่สิบแปด กันยายนครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาไทยพบกับโครเอเชีย และต่อมาครับ แมตช์นี้อีกหนึ่งแมตช์ที่น่าสนใจไทยพบกับเกาหลีใต้ครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน เวลา สิบเก้านาฬิกา และนัดสุดท้ายสาวไทยของเราจะลงแข่งขันในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาไทยพบกับโดมินิกันเป็นนัดสุดท้ายครับ และเมื่อจบนัดนี้ทีมไทยของเราก็จะเข้ารอบต่อไป อันนี้แอดคิดไว้ให้ก่อนนะครับผม แต่อย่างไรครับผม ฝากแฟนฟุตบอลชาวไทยมาช่วยกันส่งเสียงเชียร์ส่งแรงใจกับนักตบสาวไทยกันนะครับ นักตบสาวไทยวอลเลย์บอลสาวไทยสู้ๆ วันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม